ลืมสลับบัญชี ชาวเน็ตจับโป๊ะ ทิม พิธา ลืมสลับบัญชีอินสตาแกรมไปโผล่กลางไอจีนางเอกดัง แอฟ ทักษอรทำแฟนคลับจิ้นยิ่งกว่าเดิม เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริงแอฟ ทักษอร ทิม พิธาเจอกันแล้ว แถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กันโดยมีน้องปีใหม่ และน้องพี่พิมพ์อยู่ด้วยเรียกได้ว่าทำเอาจิ้นหนักมากเลยทีเดียว นอกเหนือจากนี้ทางด้านชาวเน็ตต่างพากันซูมที่นิ้วแอฟ ทักษอรกันตาแตก พร้อมกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแอฟ ทักษอรใส่แหวนข้างเดียวกันกับทิม พิธาถึงแม้ว่า ทั้งคู่จะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นแหวนส่วนตัวไม่เกี่ยวกัน แต่ก็ยังทำเอาแฟนๆอดจิ้นไม่ได้จริงๆ ล่าสุดชาวเน็ตจับโป๊ะทิม พิธาหลังโผล่ไอจีแอฟ ทักษอรโดยได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาจับโป๊ะทิม พิธาหลังได้นำไอจีที่เป็นบัญชีการเมืองไปกดไลค์รูปแอฟ ทักษอรกับน้องปีใหม่ ซึ่งความจริงแล้วบัญชีดังกล่าว ไม่ได้มีการ follow แอฟ ทักษอรหากจะเห็นรูปก็ต้องเป็นการค้นหาเพื่อเข้าไปดูโดยเฉพาะ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตหลายๆ คนเลยได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพ่อลืมสลับ account ไอจีที่ใช้กับพรรคการเมืองของทิมไม่ได้กดติดตามแอฟแต่กดถูกใจภาพของแอฟซึ่งเขาต้องค้นถึงจะเจอให้อารมณ์ประมาณว่าไม่ได้ follow แต่ส่องอยู่ เราเห็นสักพักแล้ว แต่ไม่กล้าเกรงใจพ่อเกรงใจ FC พ่อ พักนี้มีพิรุธพ่อสองแม่นี้เองคลั่งสุดๆพ่อเอ้ย